នោះក្រមទៀត គឺប្រែ នោះ
อู้ อู้
จีจี
នោះ
ยิง
มาเตะเมื่อโน่จีมาเตะ
ยิงคุยยิงเจอโอ้ เจอแล้วนะไอ้นะ
จีตัวเล็ก
อู้เยอะจริงครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราพากันมาหาของป่ากันนะครับผม มาหาขุดแมงจีนูนครับผม นี่ครับผม สภาพรูที่มันอยู่นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ป่าเรามาลงมือขุดกันเลยครับผมไปครับลุยครับลุย ใส่เหนามัน นับว่าดู อย่างใดพอพออย่างมัน โอ้หรือ ดอกเดิมไปเถอะ นู่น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 เริ่มเจอตัวแล้วนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับเริ่มออกมาแล้วครับผม อันนี้ตูดมันว่าอ่าปรงมันอยู่จะถมมัน ย้ายมาดูฝั่งพี่ต้อมกันบ้างนะครับโอ้โห ปีรองปี
ពីរយ
เอาบ่มากระนวดแล้วจ้ะ
อืม เฮ้ย
ย่อเสด็จวะ
อืม
คอยดูรูนี้มันจะมีกี่ตัวนะครับ นู่นนู่นโอ้ นี่ครับผม
នោះទៅ
เยอะเลยครับรูนี้
เนี่ย
โอ้ จะได้เหรอ
หัวขาดเลย
รูนี้ก็ได้มาเจ็ดตัวแล้วนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว นี่ครับผม มาแล้วครับเริ่มออกมาแล้วครับโอ้ นี่ครับ
กลมเริ่ม
เดี๋ยว
ดอกเริ่มดอกเลย
อืมเดาะเลย ถึงกับต้องโค่นต้นเลยครับ นี่ครับผม รูนี้สามตัวแล้วนะครับ เยอะโอ้
โน่
เราเรียกแล้ว เจอตัวแล้วนะครับผม นี่ครับผม แถวนี้อยู่ตื้นมากเลยครับ
แค่นี้ป่ะโอ้
คือเจ๊ยะ
นี่
แน่นอน
โอ้ ขาดครึ่งครับ
โจโจโจเตมาโตเตมาโต
จบนี่เยอะนะฮะ
โจใจเย็น
อุดไหมนะเรีย
อู้ นี่ครับผม อู้
อืม
ฝั่งนี้อีก
นี่
โห
นี่
ตื้นๆเลยนะครับ
โน่
โอ้เจอแล้วปะ
อืม โอ้ นี่เดี๋ยวนี่นี่นี่
เกลือๆเลย
เออ
โอ้เยอะจริงครับผม มาดูเซียนหนิงนะครับโอ้โหเยอะจัดครับตรงนี้
ลูกไก่เลย โอ้
แกได้คลุกเลยเลย
ตัวเลินจะนับ
โอ้ เยอะเลยครับรูนี้ อาจารย์ อาจารย์
จับ
อู้
น้องกรอบดิ
รูนี้เยอะจริงครับ เออนุมาปรุงเลย หรือปัจจัยอู้ อู้ เจอหรือวะ
โอ้โห
อู้ อู้ รูนี้เยอะจริงครับ สิบสิบกว่าตัวแล้วนะครับตอนนี้
โอ้น้องกรอบดีแล้ว
โอ้ เจริญครั้ง
นี่
โอ้
สมอง
โหเยอะจัดครับตัวนี้ เจริญเมนเลย
กี่แรงมาเนี่ยบาดตายเลย
หน่วย เลียดหมดนะ
นู่นู่
เดี๋ยวนี้ละเลยดูละเงือบด้อยซะนี่ โอ้เยอะจริงครับ โอ้
นี่หมกไหนที่
โอ้ โอ้นี่นี่นี่ชอบนี่เล็ดเล็ด โอ้โอ้ โอ้โหเยอะจริงครับ ปลาเจริญหรอวะ เพิ่มสิเลย
จับกับกี้
ด้วย
ตกขนม ตกขนม
เจริญเมลองเลย
ลูกลูกปืนกายเขาเคยกายละเอียดเดินประมาณจี ใจมุกเขา มันร้อน ให้ทุกแค่ พวงตกในเตียน
ออกมาแล้วครับ มาเจริญวะคุณ บะไก่จอดเลียดหมด
โอ้โหนี่
เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ นาว่าไหม
รวมกี่ตัวไหม
โอ้ดิ โอ้สองตัวแล้วครับ
ดูเริ่มเศร้าทีเดียว มันโน่มันกิโล
เหนื่อย มาได้มาได้ โอ้โหรูนี้ก็หมดแล้วนะครับผม
เกาที่ดี
ดูครับเฉพาะรูนี้นะครับ เกือบครึ่งที่ได้ครับ มาดูพี่นิงกันนะครับโอ้โห ขนาดรูเก่าๆนะครับ ดูครับเพียบเลยครับ
ตัวเลย
เออกระดาษไปเจอให้ ก็ไม่เจริญหรอวะ
หอมหอมลูก
อู้
รึเจอ
โอ้โหนี่ขนาดรูเก่านะครับ เพียบเลยครับสิบกว่าตัวครับตรงนี้ นี่นะครับ สภาพรูมันครับผมโอ้โห ตรงนี้น่าจะรังใหญ่เลยนะครับ ดอกเลย เกือบมันปุ๊บ โอ้
นี่ตัวผมมือติดได้นี่
ยิงเก็บ
นี่นะ
เออเก็บได้ใดคุณนิ่งให้ฉัน
พอมา
เริ่มเจอแล้วนะครับผม
นี่
อู้
ตัวเล็กเราเปิดกวนเป็นเคสได้
เออหน่อย
อืม
นู่
สาบสาย โอ้
อืม
เยอะจริงครับ โอ้เริ่มใจไหมปริง โอ้โหโอ้ปลา
ดู
เอามือคุยไปออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ
นู่นตรงrồi
นี่นี่
นู่ đã ơi นู่กรอบเลยนี่
เมียน เลย นดต้นนั่น
หน่อย
นู่มือดีเนาะ เอาจีปลาเอ็ดนู่
โอ้โหเล็ด
เอ้ปลาไว้จะติดปลา นู่ไปnào ấyนู่ นู่
อู้
นู่
ลิแกะอู้ใบจรันครั้งอู้
ลูกทมอ่ะ
ดูมันเริ่มออกมานะครับ อู้แน่มือนี่สเกนี่
ដាក់សិន
รูนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวแน่ครับผม
เบรกเอาให้ ได้เหรอ
เก็บเส้นเก็บเส้น โอ้โหดูครับ แดงๆนี่มันทั้งหมดเลยนะครับ
นู่กรม
โอ้
เบรกไอ้เอาดิ
បាននេះពេដាក់ទៅ
ได้ได้ได้
ចូលទៅក្នុង
นู่
នោះ
เอามา ดิแกะได้แต่
นิ่งนิ่งนิ่ง เอ้มันเจ๊ไก่ นู่กรมดิเปะนู่
อู้ อู้
นู่
ជី
ยิง
មកទេមើលទៅ
ยิงคุยยิง
นู่
នោះជី មកទេ
เจอโอ้ เจอแล้วนะไอ้นะ
ជីទៅលេនអត់
อู้เยอะจริงครับ ลองกรูเบต
นู่ จับนั้นเคยเหรอจะเกระดิน
นอนเอาปะ โน่ไก่
អ
นู่นี่มันได้มุ้ย นู่ อืม
อู้เจอแล้ววะ
ลงถม
โกน
ถม นู่นนู่นพอหมดเลยฮะตูใดฮะนู่นตรงฮะ
จุดแจะ
นี่เตะ
นะนี่
เบิด
นู่น
โอเค โอ้
โอ้เจริญคลังอ่ะปรุง นะครับผม ขุยดินมันครับก็จะประมาณนี้ครับ เอาออกเลยแบบนี้อืม คือไงโอ้เริ่มออกมาแล้วครับโอ้ปลายเจริญวะแน่มือ อู้ แถวนี้อยู่ตื้นๆเลยนะครับ เอาปะ นี่ครับผม โอ้โหแดงๆเริ่มโผล่มาแล้วครับ เยอะจริงครับ เออนู่นนู่น โอ้ เกลือนี่พอ เกลือแจะแต่ยังไม่ โหเยอะครับเยอะ เก็บไปเรื่อยครับ
นี่นี่นี่
รูละประมาณห้าหกตัวสิบตัวอะไรอย่างนี้ครับ โอ้มาดูฝั่งพี่ต้อมนะครับ เริ่มออกมาแล้วครับผม
เป็นรูเล็กๆครับอยู่สี่ห้าตัว
เออกระดึบกระดึบกระดึบใจโมอะไรเนาะ เจ๊ <laughs> ลิเจ๊ มาดูตรงนี้นะครับผม
เราเลยจะเราเลยจะที่ไอ้
นี่ครับ <laughs> รูใหม่ๆเลยนะครับ สองรูติดนะครับผมตรงนี้ อีเลยนิ่งนี่ได้นี่ โอ้โหออกมาแล้วครับออกมาแล้ว นี่ครับผม
โอ้ โอ้
โอ้เริ่มออกมาแล้วนะครับ อู้ เออนู
อย่างเดียวตัวกรมติดเลย
นี่ครับผม
โอ้
โอ้โหเริ่มกระดึบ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 ใจน้อยแล้วนะ
ปืดเตอ
เรื่องเดิมงี้นะ
ปืดเตอ เออ
นี่ดอลแน่นี่ปรุงแน่พองนี่
ลงได้หมด
ฮะ
นี่ได้ปรุงพองเหรอปรุงปีเจ็บเนี้ย
รอ
เริ่มออกมาแล้วนะครับ
เองมาเรียนวิชา
นี่ครับผม
ที่แก
โอ้อันนี้จะนับหรอนี่รอเลยนะนี่
กัน เอ๊ะเจนป้าบากี้
เอาเมียนบาจีนี่พิษ
ดึงที่บ้านไปพอพันเลยใช่ งู
นู
เออ
นู มาแล้วครับเพียบเลยครับ นู่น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  จบแล้วจบจบแล้วจบ โอ้นู่นนู่นนู่น นี่ครับผม
โอ้โหมีหับเลย
นะ
หับเยอะ
ดึบกระดึบ ดู งูเหรอ
โอ้
หน้ามัน
โอ้
ได้
ลู
โอ้นู
กายใช่จ้ะ
ตายเลยเฮ้ย
ยาย อีกอย่างโน้นยาย
โอ้โอ้อยู่ตื้นมาครับ เขี่ยไปเจอเลยนะครับผม
หมดได้ดิ
นู่น แจะ
นี่ แต่มันเจ๊ละ โอ้
นู่
นี่นี่ โอ้
โอ้เริ่มไหมเริ่มไหม
อืม
นะ
อืม
มาดูผลงานเราแป๊บเดียวนะครับผม โอ้โห พอได้ทอดอยู่ครับ แต่หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ